สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel วันนี้เราจะมาลองเล่นเกม Call of Duty Black Ops Cold War Open Beta นั่นเองนะฮะ ก็คือเป็น beta ที่เปิดเอาไว้สำหรับทุกๆคนได้มาลองเล่นกันเลยนะฮะ นี่ตอนนี้ข้าพเจ้าลองใช้ตัว Wood นะฮะซึ่งเป็นตัวละครเอกประจำภาค Black Ops มาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะฮะ แล้วก็ภาค Cold War ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเท่บอกเลย คือสไตล์ของภาค Black Ops Cold War เนี่ยก็ยังเป็นธีมของช่วงสงครามเย็นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วปืนเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะเชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยกันดีนะฮะ เพราะว่าปืนส่วนใหญ่พวกนี้มันก็จะมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นจนถึงยุคปัจจุบันนะฮะ ใครที่เล่น Modern Warfare หรือเล่น Warzone เนี่ย เชื่อว่าปืนหลายๆอันเนี่ยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมลองมาดูปืนกันดีกว่า นี่ตระกูลพวกM4 M16 นะฮะ ถ้าทรงอย่างนี้น่าจะเป็น M4 นะฮะ แต่เชื่อว่าน้องๆหลายคนคงรู้แหละ จะบอกว่าปืนเนี่ยมีหลายหลายแบบเลย นี่ <laughs> อาก้า ปืนที่ทุกคนคุ้นเคยนะฮะ บอกได้เลยว่า หลักการเลือกปืนเนี่ยน่าจะเหมือนกับภาค Modern Warfare กับ Warzone นะฮะ นี่ ก็คือเขาก็จะแบ่งคลาสไว้ อ๋อ นี่ไง M16 เจอละ อยู่นี่นี่เอง นี่ก็ไทย 63 นะ คือบอกได้เลยว่า ภาค beta เนี่ยเขาก็ให้อาวุธมาประมาณหนึ่งละนะฮะ ที่เหลือก็คือรอซื้อตัวเต็มอย่างเดียวตอนเดือนหน้านะฮะ นี่ sniper Pelington 703 กับ LW3 Tundra สวยงามมาก โดยจากดีไซน์ปืนแล้วก็ texture ของมันแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าคลาสสิกเลยทีเดียว โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันเลยดีกว่า ไป โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาใน map แล้วนะฮะ นี่คือ map ที่ชื่อว่า Satellite Hardpoint นะฮะ โอเค มาแล้วว้าวทะเลทรายองโกลาแอฟริกากลาง โห มาอย่างเท่ ลุย ไป ว้าว
Seize the objectives.
Seize the objective เฮ้ยสวยนะ
Hardpoint located.
เฮ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ดูมีความรู้สึกเหมือนตัวเองรู้สึกว่าคล่องตัวมากกว่าภาค
Hardpoint locked down.
Warzone อีกนะ
Pulled ahead.
หรือคิดไปเองก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ อ๋อ อ๋อมาเป็นภารกิจยึดที่ โอเค เออ
Contesting hardpoint.
โอเค
Contesting hardpoint.
เฮ้ย ใครยึด อ่ะ อุ้ยเอือ
Contested.
เดียง เฮ้ย เราต้องยึดให้ได้ เราต้องยึดให้ได้ โอ้ shit ปาระเบิด ไหน โอ เค
Hardpoint is secure.
มาได้อยู่ได้อยู่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 
Hardpoint lost.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hostiles have the hardpoint.
มั่วไปหมดแล้วฮัลโหลใจเย็น โอ้โหวิ่ง ที่ไหนวะ เออเดี๋ยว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  reloading แป๊บ
Hardpoint locked down.
โอเคไป นี่เราจะเฮ้ย โอ้โหมีพวกซุ่มในทะเลทรายด้วยเจ๋งเวอร์ เฮ้ยแต่จะบอกว่าความรู้สึกมันดูพลิ้วกว่า ตอนเล่น Warzone เยอะเลยนะเนี่ย ว้าวสิโอเค เฮ้ยกระสุนหมด สลับก่อน M1911
Hardpoint located. Hardpoint is secure.
เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหตัวบิดเลย โอ้โห เฮ้ยบอกได้เลยว่าเสียงปืนก็ถือว่าโอเคนะ ถึงแม้ว่าเสียงปืนจะมีความรู้สึกว่ามันจะดูลั่นลั่น <laughs> ลั่นกว่าภาค Warzone อีก โอเค เฮ้ยเห็นแบบ ไฟในโอ้โห เดี๋ยวนะไฟในรู
Hardpoint contested.
เอออ้าวตาย คู่
Hardpoint lost.
ตายคู่เฉย
Hardpoint is secure.
เย่ เฮ้ย อย่างนี้ต้องปาอัดไฟในรู เออ โอ้โหเรียบร้อย
We lost the hardpoint.
ว้าเรียบร้อยโอ้โหมีแต่คนเล่นเป็นวูดอ่ะ ฝาแฝดเราเยอะเลยอ่ะฮัลโหล เฮ้ย มานี่มาเอาเฮ้ยไปไหนละ
Hardpoint identified.
โอ้โหยิงอัดนี่เลเวล6เรียบร้อย โอเค โอ้โหอัดเรียบร้อย เฮ้ยแต่เกมมันในน่าเดียว
Hostiles have captured the hardpoint.
เขาเรียกว่าไงนะเกมมันเร็วดีไป ว้าวชิต โอ้มา อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นเอ้ย เรียบร้อย เขาเรียกว่ามีความ แบบเขาเรียกอะไรนะ บุกเร็วชิงเร็วอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยชอบ ว้าย เล่นกัน โหเต็มเลย ไฟในรู
Hardpoint lost. Hardpoint identified.
เออ ไม่ใช่ เลเวล4แล้ว XM4 ลบก่อน เย้
Hostiles have captured the hardpoint.
ได้เฉย long shot มาจัดไป อุ้ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนตายต่อหน้าต่อตา ฮัลโหล what the เดี๋ยวนะ เรายังอยู่ในเขต
We have lost the lead.
เพื่อน เออ ได้อยู
Hardpoint locked down.
เอ้ยกระเด็น
Hardpoint contested.
แต่ที่แน่ๆภารกิจเราคือเราต้องไปยึดก่อน มา เอาสิ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ธรรมดาโอ้เกือบ จัดไป เฮ้ย จะบอกว่า
Hostile spy plane established overhead.
ปืนนี้โอเคนะ ยิ งง่ายดิ เฮ้ยกระโด
Hardpoint identified.
ดหลบเหรอ ไม่มีทาง ไป โอ้เจ็บ เรียบร้อย เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง
We are taking control.
ไปในรู โอ้ย โห มัน
Testing hardpoint.
โหมันเกิน
Hardpoint lost.
เฮ้ยมันจริงมันจริงยอมรับเลย มันมากมันมาก แต่จะบอกว่า beta มันเปิดแค่2 วันเท่านั้นนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะทันกันไหมเอ้ย ชวบ โอ้โห โอ้โห ต่อหน้าต่อตา มา XM4 XM4 level 5ละ
Hardpoint identified. Hostiles have the hardpoint.
อยู่ไหนวะ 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 แถวนี้ไม่มี โอเค ไปแล้ว
Artillery targeting detected. Control, incoming artillery.
เฮ้ย artillery เหรอ โอ้ shit
Established overhead.
ว้าเรียบร้อย โอ้โห มาแหลมอย่างนี้นะ ปึ้ม เสียงนี้แบบจัดเต็มมากบอกเลย ชอบชอบชอบ ได้อยู่ได้อยู่ฮึบ เออ มาจากไหนวะ เออ เฮ้ยแต่ว่าคะแนนศัตรูมันเยอะกว่าเราอะงานเข้าละ
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
อุ้ย
Hardpoint lost.
เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ กระเด็น ยิงยิงกับไฟ ยิง ไฟในรู reloading เฮ้ย มาเอาสิเฮ้ยโอ้โหตั้งฟอร์มเลยนี่หว่าตรงนี้ โอ้โหไม่ได้ละเฮ้ย โอ้โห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 เจ็บเจ็บ โอ้เต็มเลยเต็มเลย
Hardpoint located.
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เรากำลังจะแพ้ ในไม่ช้าแต่
Hostiles have captured the hardpoint.
นี่เอาสิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอยู่ไหน นี่ตลบหลังตลบหลังเลเวล8แล้วจ้าเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว What the fuck หลบก่อนหลบก่อน โอ้โห โอ้โหตรงหน้าเลยเหรอ
Sit rep. Enemy attack helicopter above.
Reloading อ้าเออโอ้ย
Basta!
ไม่
DGI pull back to exfil locations.
เพื่อแพ้120ต่อ250เดี๋ยวดูดิเขาเล่นยังไง โอ้โหลูกโม่ โหลูกโม่เลยเหรอ โหแท้ นอ เออ นี่ เรียบร้อย นี่ เลเวล8เฮ้ยแต่พวก sound effect อะไรอย่างเงี้ยพวกเสียงปืนเสียงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีนะแต่เห็นว่ามีหลายคนบอกว่าเสียงปืนของภาคเนี้ย เมื่อเทียบกับฝั่ง Modern Warfare กับ Warzone เนี่ยบอกว่ารู้สึกแปลกๆถ้าความเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ยข้าพเจ้ามองว่า มันไม่ได้ถือว่าแปลกนะเพียงแต่ว่าเสียงปืนอ่ะมันจะดูลั่นกว่าปกติ มันจะดูลั่นแบบเสียงมันจะเป็นแบบปัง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 อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเสียงฝั่ง Modern Warfare กับ Warzone มันเสียงมันตุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยโทนเสียงมันจะ ไม่เหมือนกันนะฮะขึ้นอยู่กับทาง Developer นะอันนี้มันจะเป็นฝั่ง Treyarch ที่ทำภาค World at War แล้วก็ Black Ops มาโดยตลอดถ้าฝั่ง Modern Warfare ก็จะเป็น Infinity Ward เขาเรียกว่า Signature ของเสียงปืนเนี่ย Sound Effect อะไรพวกนี้มันจะไม่เหมือนกันโอ้โหหน้าตาอย่างนี้ชัดเจนอ๋อนี่เราอยู่ในนั่นเหรอมอสโกอันนี้คือเขาจำลองมาจากไอ้นั่นเลยใช่ไหมเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจำลองมาจากของจริงหรือเปล่าหรือว่าเขา ปรับเสริมเติมแต่งลงไปไม่ให้เหมือนกับความเป็นจริงมากจนเกินไปนะ มอสโกสหภาพโซเวียตปี1984นี่บูทกลับมาอีกแล้วไป นี่อ๋อเป็น MG Stoner โอเคไป ได้ของดีละ
Defend all zones.
Defend all zones อ๋อแต่ว่าถ้าถือ MG เราจะวิ่งช้านี่หว่าเพราะปกติแล้วข้าพเจ้าก็ชอบเล่นสายไม่สายไรเฟิลกับ M ก็ MG โอ้ว้า
Forces are capturing B.
ยิงกดยิงกด โอ้ โอ้ยยิงทะลุได้นี่หว่าเวละ
Inbound stun.
อุ้ย เอาเฮ้ย โหวิ่ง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 ผ่านหน้ากันเลยเหรอ Holy shit โอ้ยอยากบอกว่าบรรยากาศทำได้แบบไอ้นั่นมากอะ ทำได้แบบ ตามยุคสมัยมากเลยอะดูคือสมัย ก่อนสหภาพโซเวียตถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบคือว่าค่อนข้างแบบรุ่งเรืองอยู่ระดับหนึ่งเลยนะเขาว่าทำก็ทำได้โอเคนะแต่ว่าดูดีอยู่
We're contesting Bravo.
มันดูนั่นดีมันดูขลังดีไปดูตรงนู้นก็ได้
They've taken B.
เฮ้ย
We only have one zone left.
ชิบไก่แล้วมีแค่โซน A โซนเดียวเนี่ยนะไม่มีใครมาเลยเหรอ ไปไหนกันหมดวะ เฮ้ย ไฟเนรู กระเด็นจ้าจริงๆแล้วข้าพเจ้าต้องอยู่แนวหลังนะครับเพราะว่าใช้ปืนสาย support <laughs> แต่ว่าในเวลานี้เราต้อง เน้นบวกไปก่อน
Hostiles are taking Alpha. We're defending A.
โอ้ ไม่รู้ว่าข้าพเจ้าเลือกปืนมาถูกกับสถานการณ์หรือเปล่านะฮะแต่ว่าจะ
We're contesting A.
พยายามให้เต็มที่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไฟเนรู ยิงผูไว้
They're low. Make them count.
ไม่เต็มข่าว ไปโอ้ย เอาสิมา เอามา นี่ เก็บสามตัวรวด เอาสิมา ไฟในรู
No lives left.
เฮ้ยเดี๋ยวศัตรู เอางงตลบหลัง เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โหมากันเพียบเลย อ๋อชีวิตหมดแล้วนี่หว่าเวลา
It's on you. Win or die trying.
เฮ้ย นอนตาเหลือกอย่างนี้เลยเหรอฮัลโหลเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนใช้เพลิงตันเหรอ เดี๋ยว พี่น้องครับ
Remember this defeat.
บวกกันขนาด
Let it inspire our next victory.
นี้ ใช้สไนเหรอ เดี๋ยว โอ้โหกระเด็น โอ้โห โหเก่งเกิน อ๋อรู้สึกว่า
Switching sides.
รู้สึกช็อต best play เนี่ยจะยืดให้มันนานขึ้นเหรอ
Take all enemy zones.
ไป เปลี่ยนฝั่งแล้วนะคุณผู้ชมอ๋อนี่ ไป
Capturing B.
ไปยังวะ เฮ้ยมีเสียง โอเคหลบก่อน เฮ้ย มาใครชื่อเต่า ไฟในรู อ้าวเฮ้ยโดนเลยเฮ้ยโดนสองตัวเลย มา อ๋อ
We've taken Bravo.
อ๋อ มัน
Infiltrate their last zone.
เล่นจากข้างนอกเลยนี่หว่าโอเคไปเกิดอะไรขึ้นมา ล่วงSpy plane ready
Spy plane standing by.
ขอหน่อยจ้า
Spy plane commencing surveillance operation.
ทางนู้นเพียบเลยสินะ โอ้ โห
Mission timeline expired. Spy plane out.
โอ้โหโอ้โหเต็มเลย เราต้องปาคูไปก่อน ไฟในรู อ้าวได้ด้วยเหรอ เฮ้ยแต่ปกติปาระเบิดไม่เคยโดนใครเลยนะ โอ้ย
Давайте же. Hostiles contesting A.
ไปที ไฟในรู
They're low on life.
อ้าวโดนเฉยเฮ้ยเจ๋งว่ะ
You know what to do.
อ้าว เฮ้ย โอ้ โอ้โหปกติปาระเบิดไม่เคยโดนใครเลยนะทำไมวันนี้มันโดนบ่อยๆ ถือว่าโอเคอยู่ แปลว่าฝีมือเราได้รับการพัฒนาแล้ว อีกทีมา ไฟในรู เอาเฮ้ยโดนด้วยเฮ้ยเจ๋งว่ะ
No more chance.
อ้าวโอ้ยยกไปดี
Remember this defeat. Let it inspire our next victory.
โอ้ ยกพอดี <laughs> เออ อันนี้ฝั่งใคร ฝั่งเขาหรือฝั่งเราเนี่ย ฝั่งเขาใช่ไหมไอ้ฝั่งเรานี่หว่า เยส โหสไน อ่านระยะประชิดเลยเจ๋งเวอร์
Switching rally points.
เปลี่ยนข้างจ้า
Established overhead.
นี่เราต้อง ที่ไหนว่า นี่เขาเรียกตลบหลังฮัลโหล
Multiple enemy spy plane contact.
เสียงสะใจมาก
Planes detected.
เฮ้ย อ้าวไอเต๋า พี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋าโดนเก็บแล้วเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย
We're defending Alpha.
โอ้โห ถ้าจะมากันเยอะขนาดนี้นะวิ่งวิ่ง อ้าวเฮ้ย เฮ้ยทนายเหรอ โอ้โหไม่โดนเลย ไม่โดนสักดอกเลย โหดมาก อัด โอ้ ถ้าฝั่ง
Net call, incoming artillery.
นั้นจะยิงสายเหมือนกันนะ
We're low on lives.
โอ้โหสไตล์เหรอ
Exercise caution.
เฮ้ย ไฟในรู ยิงอัดก่อน
We're defending A.
โอ้โหเฮ้ย ชีวิตหมดแล้วเหรอ งานเข้าแล้ว RPG นี่ใส่ เราเห็นทุกอย่างเป็น RPG อะ เดี๋ยว RPG นี่เรียบร้อย ยิงอัดเลย เอาเฮ้ย ไหนอีกที อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนอะ ยิงอ่านกัน RPG นี่ ไหน RPG เรียบร้อย โอ้โห มา โอ้โหยืน
On
โอ้โหยืนดักกันอย่างงี้ใครจะไปยิงวะ ว่าไปแล้ว
Losing Alpha.
Losing Alpha เอาเฮ้ย โอ้โหเพื่อนเพื่อนจะเอาสไนบวกอย่างนี้เลยเหรอ
Overrun all zones.
ไม่รอดจ้า แพ้ราบคาบ
Terminated.
โอ้โหยิงอัด2คนรวด เจ๋งเวอร์ โอ้โหโอ้โหโอ้โห level up รัวๆเลยโอเคก็เป็นยังไงบ้างสำหรับCall of Duty Black Ops Cold War Open Beta นะฮะซึ่งเขาเปิดให้เล่นเฉพาะให้เล่นแค่2วันเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นเวลาเมืองนอกก็คือ 17-19 แต่ถ้าเมืองไทยก็น่าจะเป็น 18-20 นะฮะก็น่าจะหมดประมาณเที่ยงคืนนี้แหละเนาะก็ลองหาเล่นกันดูโดยรวมแล้วโคตรมันเฮ้ยมันจริงมันจริงยอมรับเลยไม่แพ้ Warzone กับ Modern Warfare เลยด้วยซ้ำนะฮะเสียงปืนก็แบบโอ้โหลั่นลั่นแบบสะใจมากนะฮะแล้วก็บรรยากาศโดยรวมนี้ทำให้นึกถึงสมัยยุค 60 70 อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นช่วงยุคสงครามเย็นพอดีใช่ไหม ประมาณนี้แล้วก็ส่วน ดีไซน์ของปืนเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคลาสสิกอย่างที่บอกนะเพราะว่ามันเป็นยุคสมัยนั้นปืนหลายๆปืนเนี่ยมีต้นกำเนิดจากช่วงสงครามเย็นทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ปืนส่วนใหญ่เนี่ยได้รับการพัฒนามาจนถึงยุคปัจจุบันอย่างเช่นยุค Modern Warfare เป็นต้นนะฮะก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับอาวุธพวกนี้อยู่แล้วนะฮะซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยสัมผัสด้วยตัวเองนะฮะกับ Call of Duty Black Ops Cold War Open Beta ถ้าอยากให้จัดตัวเต็มหรือว่ายังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาก่อนได้นะฮะเผื่อข้าพเจ้าอยากจัดขึ้นมาจริงๆนะฮะอะไรประมาณนี้โอเคก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะฮะกับเกมแนว Call of Duty แบบนี้นะฮะก็อย่าลืมมากด Subscribe และแชร์กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้จอ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
จบไปตอนไหน ทำไมเห็นรู้ จะเลิกรักเธอยังไงไม่รู้เลย ฉันไม่รู้เลย